ราคาทองคำ 3 พฤศจิกายน 2565
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสาย1 จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ราคาทองรูปพรรณวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ประกาศราคาทองในประเทศ เปิดตลาดเช้าวันพฤหัสบดี ปรับตัวลดลงตามทองคำตลาดโลก 100 บาท หลังจากเมื่อวานปรับตัวลดลง 50 บาท ในขณะที่เงินบาทเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่บริเวณแถวๆ 37.81 บาท ราคาทองรูปพรรณวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ เวลา 9:28 น.ครั้งที่ 1 ทองคำแท่ง 96.5% ขายออก 29,400 บาท รับซื้อ 29,300 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ขายออก 29,900 บาท ฐานภาษี 28,773.68 บาท ราคาทองรูปพรรณวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ทองครึ่งสลึงรวมค่ากำเหน็จต่อบาท 4,175 บาท ทอง1สลึงรวมค่ากำเหน็จต่อบาท 7,850 บาท ทอง2สลึงรวมค่ากำเหน็จต่อบาท 15,200 บาท ทอง1บาทรวมค่ากำเหน็จต่อบาท 29,900 บาท
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมช่องปากซอยสาย1ค่ะ